สวัสดีค่ะ ผู้ชมที่น่ารักทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NG พากย์มังงะค่ะ และก่อนจะไปติดตามรับชม ฝากติดตามเพจผู้แปล แมวเหมียวลองแปล ฝากติดตามผลงานการแปลทางเพจด้วยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย ไปวี่ สุภาพเรียบร้อย งดงามสุดในแดนเซียน เหยียนเฮ่อเฉิน โหดเหี้ยม ยันโดเรรัชทายาทแดนมาร ฝึกกระบวนท่านี้มือต้องตั้งตรง ศิษย์จะจดจำไว้ขอรับ ฮะ ท่านอาจารย์ ไม่นะ ไม่ ฮะ ต่ำมากเลยพล็อตเรื่องก็ซ้ำซาก เป็นไงบ้างนิยายเรื่องนี้ ติดอันดับยอดฮิตแนวความรักบริสุทธิ์เลยนะ แถมมีตัวละครเอกในนั้นที่ชื่อแซ่เดียวกับนายเลยนะ ได้อารมณ์สุดๆไปเลยใช่หรือเปล่า ฮะ ตัวละครเอกในนั้นออกแบบมาทำให้ชื่อของฉันเสื่อมเสียสุดๆไปเลย ไอ้คนเขียนได้ยังอายเอ้ย คนไหนเขียนเรื่องนี้เนี่ย ไม่นะนายหญิง นิยายเรื่องนี้เป็นที่นิยมกันมากกว่า นิยายเรื่องยาวของนายอีกนะ ต้องเรียนรู้เอาไว้ด้วย ผมเป็นนักเขียนแนวชายแท้นะ ไม่มีความสนใจที่จะเรียนแนววายหรอก ถ้าแนะนำอะไรแปลกๆผมอีกแล้วก็ ต่อให้เป็นผู้อ่านอาวุโส ผมก็จะบล็อกทิ้งซะ นายหญิงผมผิดไปแล้ว อุบาตาชิป นี่ก็คือ BL ใช่ไหม ตัวเอกชื่อแซ่เดียวกันกับเรา แต่โคตรไร้ความสามารถเลย ถูกลูกศิษย์จับกดได้เนี่ยนะ นี่มันพล็อตเรื่องซ้ำๆเดิมๆนี่ว่า ในช่องคอมเมนต์ก็มีแต่พวกประหลาดประหลาด เฮ้ย โลกนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่คิดแล้วดีกว่า ก็แค่ชื่อซ้ำกันเท่านั้น ต้องโทษนิยายแนววายที่ผู้อ่านคนนั้นแนะนำให้อ่าน เสียเวลาเราจริงๆเลย เราไม่ใช่ไปวี่ในหนังสือคนนั้น และจะไม่มีวันกับผู้ชายคนนั้นเด็ดขาด พักผ่อนก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาพิมพ์ต่อ ข้าขอโทษ ท่านอาจารย์ ลืมข้าซะเถอะ ได้โปรดอย่าพบข้าอีกเลย เอ๊ะ ใครกำลังพูดอะไรนะ เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนกัน อาวี่เจ้าฟื้นแล้ว เจ้านอนหลับเป็นเวลานาน ร่างกายดีขึ้นหรือยัง หรอหรือว่าเราจะทะลุมิติมา เห็นเจ้าสีหน้ามีชีวิตชีวาขึ้น เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าอาบน้ำให้เองดีหรือไม่ เจ้าคือไปวี่ผู้ที่งดงามอันดับหนึ่งในแดนเซียน คงจะไม่ดีนักหากถ้าเจ้ายังป่วยเช่นนี้อยู่ ฮะไปวี่งั้นเหรอ โอ้ยเจ็บไม่ผิดนี่คือเราเองเขียนนิยายมา10 ปีอยู่ดีๆก็ทะลุมิติเนี่ยนะ ทะลุมิติมาในนิยายแนววายทำไงดีจะถูกลูกศิษย์จับกดแล้วทำไงดีดูเป็นผู้ชายทั้งแท่งนะทำไงดี เครียดโว้ย ศิษย์ใหม่ที่ท่านเจ้าสำนักเลือกมาให้เจ้านะจะมาถึงในอีกไม่ช้าหากเจ้าไม่เป็นอะไรแล้วก็รีบแต่งตัวเถอะหรือว่าเจ้าอยากจะนอนต้อนรับเขา อะไรนะตอนนี้เนี่ยนะศิษย์ของข้าข้าคืออาจารย์ ใช่แล้วข้าขอแสดงความยินดีกับเจ้าด้วยนะอาวี่เจ้าจะได้เป็นอาจารย์แล้วนะฮะนี่มันอาชีพความเสี่ยงสูงในนิยายแนววายเลยนั้นเนี่ย ข้าไม่เอา ปล่อยข้านะมาให้จับซะดีๆ ให้ตายยังไงข้าก็จะไม่เป็นอาจารย์ ระวังหน่อยขอรับ เอ๊ะ เจ้าคือ ข้าคือศิษย์ใหม่ขอรับแซ่เหยียน ไม่นะ เพื่อ ฮะเจ้าแซ่เหยียนงั้นเหรอ เหยียนเฮ่อเฉินองค์รัชทายาทเหยียนเจ้าแห่งแดนมาในอนาคตศิษย์ของไปวี่ตัวเอกสายรุก ตัวเอกสายรุกหรือว่าเขาก็คือเหยียนเฮ่อเฉิน นี่แน่ห้ามแตะต้องข้านะ เขาเป็นคนนำทางให้ข้าท่านได้โปรดอย่าขุ่นเคืองเลย ท่านเจ้าสำนักได้ส่งศิษย์มายังที่แห่งนี้ขออนุญาตเรียนถามท่านคือท่านอาจารย์ไปวี่ใช่หรือไม่ขอรับ ไม่ใช่โว้ยกลับไปซะ ท่านทำเช่นนี้ได้ยังไงกันนี่คือ เอ๊ะอะไรกันเงียบซะ ปึก ทำไมถึงทำเช่นนี้ล่ะขอรับศิษย์จะมาเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ไปวี่นะขอรับไม่เกี่ยวกับข้านะ จะไม่เกี่ยวกับเจ้าได้ยังไง ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปทำผิดต่อเขาตอนไหนเขาก็คือท่านอาจารย์ไปวี่ใช่หรือไม่ท่านอาจารย์ไปวี่โดดเด่นที่สุดในแดนเซียนอีกทั้งยังมีเมตตาต่อผู้อื่น ส่วนคนผู้นี้กิริยาท่าทางหยาบคายเป็นอย่างมากไม่เห็นจะเหมือนท่านอาจารย์เลยสักนิด อ๋ออย่างนั้นหรอกหรือ อาวี่ท่านเสียมารยาทมากเลยนะรู้ไหมต่อให้ท่านไม่ชอบศิษย์พวกนั้นมากขนาดไหนก็ตามแต่ว่าข้ายังไม่ทันได้แนะนำตัวเลยนะท่านก็ไล่พวกเขาไปเสียแล้ว ข้าไม่รับศิษย์จบนะ นี่เจ้ากำลังล้อเล่นอยู่หรือไงเพื่อเรื่องนี้แล้วเจ้าถึงกับป่วยเชียวนะไม่อย่างนั้นไปหาศิษย์พี่เจ้าสำนักให้เขาช่วยท่านเลือกศิษย์ที่ดีกว่านี้ แล้วการที่ข้าป่วยเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับการรับศิษย์ด้วยล่ะเอ๊ะท่านป่วยจนเลอะเลือนไปแล้วหรอเนื่องจากศิษย์น้องเฟิ่งหัวเราะเยาะท่านกล่าวว่าท่านจะสั่งสอนสิ่งผิดๆแก่ลูกศิษย์ดังนั้นท่านจึงไปที่ถ้ำเหมันหมื่นปีเพื่อระบายความโกรธ เอ๊ะ ถ้ำเหมันหมื่นปีหรอ เหมือนว่าข้าจะลืมไปนิดหน่อยบอกข้าทีว่าถ้ำเหมันหมื่นปีอยู่ที่ใดกัน อยู่ในเชิงเขาของภูเขาด้านหลังน่ะ ขอบคุณท่านมากนะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนสิถ้ำเหมันมันไกลมากเลยนะและเปลี่ยวด้วยไม่สู้เรารอศิษย์น้องเฟิ่งกลับมาก่อนแล้วค่อยไปพร้อมกันไม่ดีกว่าหรือ หาตั้งนานกว่าจะมาถึงที่นี่ได้ บางทีนี่อาจจะเป็นวิธีที่อาจจะทำให้เรากลับไปได้ ครึ่งชั่วโมงต่อมาไม่ไหวแล้วนี่ไม่ใช่สถานที่ที่มนุษย์อาศัยอยู่ได้ไม่แปลกใจเลยที่เทพเซียนจะหนาวป่วย อยู่ที่นี่นี่เอง หากใช้พลังแห่งความเย็นปกปิดปราณมารก็จะไม่สามารถถูกตรวจพบได้แล้ว เอ๊ะมีคนมานี่ ฮะคนนั้นนี่นาที่ช่วยประคองเราในวันนี้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่จะปลดปล่อยปราณมารไม่สามารถขัดตอนได้เจ้าคอยคุ้มกันข้าอยู่ที่นี่ ขอรับองค์รัชทายาทหากปราณมารถูกลบล้างอย่างหมดจดแล้วท่านก็จะสามารถฝึกตนอยู่ในแดนเซียงได้อย่างสบายใจ พูดมากนะ เอ๊ะองค์รัชทายาทแดนมารงั้นเหรอ ไอ้เจ้านี่มันคือตัวเอกสายรุกจริงๆด้วย นั่นผู้ใดกัน ฟิล สวยแล้ว เจ้า หืม ฝึก ไอ้ยาข้าเจ็บนะ ไปตายซะ ฟิล <coughs> ฮะเป็นเจ้า ฮะ อ้า ไม่นะ ขอบคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมมาจนจบค่ะและอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะ